ก็จะมีประเด็นเรื่องของ ความ ลำบากในการเดินทางนะครับ เรื่องของ ความขาดแคลนบุคลากร แล้วก็เรื่องของการจัดการงบประมาณนะครับ ซึ่งถ้าเป็นพื้นที่โดยเฉพาะถ้าเป็นประชากรเบาบางก็จะยิ่งมีปัญหามากขึ้น อย่างแม่ตื่นเองเนี่ยก็มีประชากรอยู่ประมาณ10,000กว่าคนนะครับเนาะถ้าพูดถึงต้นทุนโรงพยาบาล ถ้า การจัดสรรงบประมาณในเชิงของ หลักประกันสุขภาพเนี่ยก็จะมีประเด็นว่า ไม่เพียงพอด้วยเหตุที่ประชากรน้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของบุคลากรเองเนี่ยก็จะมีประเด็นปัญหาในเชิงของการ จัดการในลักษณะที่ว่าคนจะอยู่ที่นี่ได้ ไม่นานมากนะครับเนาะเพราะเนื่องจากว่า ทั้งหมดเป็นวิชาชีพ เพราะเขาก็มีทางไปของเขาถูกไหมครับฉะนั้นถ้าจะให้เขาอยู่ได้มันควรจะต้องมีอะไรที่มันจูงใจถูกต้องฮะจะหาคนมาอยู่ให้อยู่ประจำอยู่ต่อเนื่องยาวนานก็เป็นความลำบากอย่างที่นำเรียนครับผมคิดว่าถ้าจะให้ดีก็คือ
ครับ อะไรจูงใจ
คนพื้นที่จะช่วยให้อยู่ได้นานขึ้น ถ้าเป็นคนพื้นที่ไปเรียนเนี่ยก็จะคงอยู่ในระบบได้มากขึ้น อย่างเหมือนโครงการ C p e R O ที่เคยมี1แพทย์1ตำบลเนี่ยนะครับ หรือแพทย์การผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทก็จะทำให้ชะลอการ เปลี่ยนผ่านของบุคคลออกไป
ต่อไปครับก็เจ้าของพื้นที่เลยฮะแล้วรับผิดชอบงานปฏิบัติโดยตรงก็คือท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่ตื่น
ตอนนี้ เราได้แยกโรงพยาบาลออกมาเป็น2โรงพยาบาลเนื่องจากว่าที่นี่มันไกลเกินไปตอนนี้โรงพยาบาลแม่ตื่นเนี่ย ถ้านับจากตัวจังหวัดเชียงใหม่นะฮะถือว่าเป็นไกลที่สุดของ ประเทศไทย แต่ก่อนนี้เป็นโรงพยาบาลอุ้มผางเนาะตอนนี้เป็นโรงพยาบาลแม่ตื่นไกลที่สุดแล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่เกิดใหม่ที่สุด เนาะเพิ่งเปิดได้ประมาณจริงๆเปิดได้ประมาณสักปีกว่าๆเนาะ คราวนี้โรงพยาบาลที่เปิดใหม่เนี่ยมันไม่เหมือนโรงพยาบาลที่เปิดมานานแล้วเปิดมานานแล้วเนี่ย บุคลากรเอ่ยครุภัณฑ์เอ่ยตึกเอ่ยอาคารเอ่ยก็จะพร้อมไปทั้งหมดแต่พอเป็นโรงพยาบาลใหม่ที่เกิดใหม่แล้วก็อยู่ห่างไกลด้วยเนี่ย ก็ ยังเป็นการเริ่มต้นอยู่ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะแต่ว่าไอ้การที่สะสมไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าใช้เวลานานเกินไป ชาวบ้านที่นี่ก็จะลำบากแต่ถ้าได้เร็วก็เป็นการดี แต่เราก็ต้องคิดถึงภาพรวมด้วยเนาะว่าเร็วเกินไปมันก็ไม่ได้มันก็ต้อง มีจังหวะของมันอยู่นะฮะ ทีนี้ตอนนี้เรามีบุคลากรอยู่ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยทั้งโรงพยาบาลเนี่ยมี65คน แต่กรอบของเจ้าหน้าที่ที่ควรจะมีสำหรับโรงพยาบาลขนาดนี้เนี่ยนะครับควรจะมีประมาณสัก130คน ก็เท่ากับว่าตอนนี้เรามีบุคลากรอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง นั้นการที่มีคนครึ่งหนึ่งเนี่ยหนึ่งเจ้าหน้าที่เองก็เหนื่อยกว่า ที่อื่นประมาณสักครึ่งหนึ่งเนาะแต่ว่า ให้บริการได้ดีเลิศในระดับหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็สะสมครุภัณฑ์เพิ่มไปนะครับแต่ถ้าทางส่วนกลางช่วยได้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่นี่เนาะแล้วก็พวกเราที่นี่ก็ยินดีที่จะอยู่ที่นี่แล้วก็จะช่วยที่นี่เนาะ
ครับครับสอดรับกับท่านนายแพทย์สสจครับแต่ว่าคือนอกจากตรงนี้นะฮะที่คือเราจะไปสนับสนุนเรื่องงบประมาณเราเข้าใจว่ามันต้องใช้ระยะเวลานะฮะท่านผู้ชมแต่ว่า
ครับผม
เรื่องการบริจาคนะฮะตรงนี้ที่โรงพยาบาลรับบริจาคไหมฮะมีบัญชีรับบริจาคไหมครับ
มีบัญชีรับบริจาคอยู่
ครับถ้างั้นเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ขึ้นหน้าจอให้สำหรับทางด้านหน่วยงานไหนนะครับหรือคนที่อยากจะมีจิตศรัทธานะครับช่วยสนับสนุนในเรื่องของ
ได้
บริจาคก็เดี๋ยวขึ้นบัญชีที่หน้าจอนะครับในการบริจาคเข้าบัญชีของโรงพยาบาล
ได้ครับ ครับ
นะครับสนับสนุนนี้ไปที่ทางตัวแทนของรพสตครับ
ในส่วนรพสตการทำงานก็จะลำบากในช่วงฤดูฝนนะครับ แล้วก็การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการ ดูแลคนไข้ในการระบบส่งต่อนะครับซึ่งแต่ละรพสตในการสื่อสารนี้ระบบของ อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยแรงนะครับแล้วก็ สัญญาณ TOT หรือว่าสัญญาณ TrueMove นะครับตอนนี้ยังถึงแต่ว่า ไม่ครอบคลุมเท่าที่ควรนะครับในการ refer คนไข้แต่ละครั้งนะครับเราต้องไปหาจุดที่ติดต่อกันได้สะดวกนะครับ ซึ่งบางครั้งนี้เราจะมีคนไข้อยู่ที่รพสตแต่ว่าเราต้องขึ้นไปอีกจุดหนึ่งในการที่จะ ประสานกับทางโรงพยาบาลแม่ข่ายนะครับบางครั้งในช่วงฤดูฝนนะโซลาร์เซลล์ก็หายนะครับซึ่งเป็นปัญหาในการทำงานเป็นอย่างมากนะครับ
ครับครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากได้ก็คือเดี๋ยวมีประเด็นสรุปแล้วคือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคมจะได้ช่วยเสริมงานดีขึ้นถนนหนทางนะฮะต่อไปที่ตัวแทนนี้คืออาสาสมัครอสมครับ
ตอนนี้อสมในพื้นที่มีประมาณ 1,300 กว่าคนนะจ๊ะทำงานตอนนี้ทำงานยากลำบากกันจ้ะ ตอนนี้ส่งงานต้องส่งโดยสมาร์ทอสมนะจ๊ะเนาะ แต่ส่วนมากของตั้งพื้นที่นี่เป็นของบนดอยนะจ๊ะเนาะ เรื่องปัญหาคลื่น Wi-Fi ยังสัญญาณนี่ไม่ค่อยดีนะจ๊ะเนาะ
ครับ เรื่องสัญญาณนะครับไปที่ท่านสาธารณสุขอำเภอท่านสสอครับ <laughs> อยากให้ท่านสสช่วยประสานอะไรยังไงบ้างครับ
วิชาชีพบางวิชาชีพเราขาดแคลน นะครับโดยเฉพาะรพสตตอนนี้พยาบาลเราก็ขาด แต่เราก็มีแผนในการมาเสริมอยู่ก็คือไปขอทางครับนะครับครับมาช่วยสนับสนุน นะครับปัจจุบันมันมีใช้การรายงานทุกอย่างนะครับมันใช้ระบบ แอปพลิเคชันเนาะเรื่องยงของอสมก็เรื่องแอป Smart อสมของรพสตก็จะมีระบบการโปรแกรมการส่ง43แฟ้ม นะครับปัญหาที่พบของรพสตไกลๆก็คือ บางจุดไม่มีสัญญาณ
โอเคครับครับเดี๋ยวผมไปที่ทางท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ซึ่งปัญหาสำหรับพี่น้องประชาชนสายเหนือของเราที่บ้านแม่ลาในนะครับ เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย จะเลื่อนสองเส้นทางระหว่างจะไปโรงพยาบาลแม่ตึงหรือจะไปโรงพยาบาลอุกรสิ่งสำคัญเรื่องทำนองที่จะไปองค์กรมากกว่าเพราะว่า ไปทางอมก๋อยเนี่ยใกล้กว่าเส้นมาโรงพยาบาลแม่ตื่น ดังนั้นอุปสรรคและปัญหาที่ส่งตัวผู้ป่วย ก็คือถนนหนทางครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ยมันถือว่าเป็นลำบากมาก ระยะเวลาจากอมก๋อยไปประมาณ 55 กว่ากิโล แต่ใช้เวลา บางปีใช้เวลาเกือบครึ่งวันนะครับ ก่อนที่จะไปถึงโรงพยาบาลอมก๋อย ดังนั้นอยากให้ท่าน สส. แล้วก็ทีมงาน สจ. ถ้าเป็นไปได้ไหมที่จะให้เอาถังออกซิเจนไปไว้ที่ สสช. บ้านแม่ละอายลูกดูนะครับ ประเด็นที่สอง เรื่องสัญญาณโทรศัพท์ครับ เพราะว่าไม่มีไฟฟ้า พี่น้องส่วนใหญ่ก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์แต่ละบ้านแต่ละบ้านนะครับ ที่สมัยท่านทักษิณให้ตั้งแต่นั้นนะครับจนปัจจุบันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ขอโซลาร์เซลล์เหมือนหมู่บ้านอื่นได้ไหม
คือทั้งหมดเนี่ยฮะก็จะมีประเด็นเรื่องของก็คือการที่ผู้ใหญ่ไม่ทราบนะฮะแล้วก็เรื่องโครงสร้างพื้นฐาน การโทรคมนาคมครับท่านสสทำไงต่อครับเรื่องนี้
ถ้าเกิดมาสรุปแล้วเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน เพราะว่าเราจะต้องอาศัยการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากที่นี่ไปที่ที่มี facility หรือว่าครุภัณฑ์ที่ตอบรับกับโรคนั้นๆนะคะออมเชื่อว่าออมเองจะได้มีโอกาสได้พบท่านสมศักดิ์เทพสุทินอย่างน้อยๆเนี่ยก็อาจจะขอนำเรียนเรื่องเหล่านี้ไปปรึกษากับท่านขอถามแนวทางกับท่านว่ามีแนวทางไหนบ้างที่จะพอช่วยเหลือในกรณีของโรงพยาบาลแม่ตื่น เนื่องจากว่าโรงพยาบาลพื้นที่ของเรามันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างพิเศษ เราไม่สามารถตัดเสื้อโหลโหลเดียวแล้วก็สามารถใช้ครอบคลุมทั้งประเทศ เพราะว่าแม่ตื่นเองก็เป็นค่อนข้าง special มากๆเลยนะคะออมก็ยินดีมากๆเลยค่ะ แต่ออมดีใจมากๆเลยนะคะที่เรามีผู้ใหญ่บ้านที่เป็นอายุยังน้อยแล้วก็ยังมีความช่วยเหลือสังคม แล้วก็สามารถบอกออมได้เลยว่าแบ่งเบาภาระด้านหนึ่งก็คือถังออกซิเจน อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ออมคงต้องผลักดันโดยเร็วที่สุด เพราะว่ามันถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างฉุกเฉินมากๆนะคะ
เอาละครับก็ได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นทางด้านการบริหารจัดการและปัญหาทางด้านสาธารณสุขนะครับในพื้นที่ห่างไกลนะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้ข้อมูลนะฮะแล้วก็ให้มาเห็นพื้นที่ต่างๆ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับครับขอบพระคุณครับ